โอเค ตอนนี้เริ่มถ่ายแล้ว อันนี้ก็เรามาสู่ด่านใหม่นะครับผมเบอร์ ก่อนหน้านี้ถ่ายไปรอบนึงก็เบอร์ตัวเกิดว่าไฟมันไอ้นี่ ต้องหยุดถ่ายก่อนชั่วคราวเลยแล้วก็เลยถ่ายใหม่ เอื้อ อันนี้คือโหมดความยากสุดก็เบอร์เพราะว่าคุณเติ้ลแกเขาเป็นคนปรับเองก็เบอร์
เบิร์ดยา เออโยนได้สวยมาก
ต้องดัน ต้องดันเพื่อนไม่งั้นมันมาเรื่อย
ใช่ รีสวัสดิ์เอามาฟีนไหม มาฟีน เอาดีๆเถอะวะ เฮ้ย ความท้าทายเลยด้วย คืน เอาไป เอากูบักเลย
การไม่โดนเฉย ก็ไม่ตายอีก
มา ข้างหลังเนี่ย <laughs> เพื่อนมึงปล่อยมาออกมา เราไปตัดออกด้วย
ก็ ผมไม่มีเวลานั่ง ตัดออกเพื่อนเพื่อลืม เพราะว่ามันต้องใช้เวลาเรียนรู้ในการตัดวิดีโอเพื่อนเลย เพราะว่าไอ้โปรแกรมตัดวิดีโอที่ผมมีอ่ะมันเป็นโปรแกรมที่แบบผมไม่เคยใช้ไง แค่เวลาลงคลิปก็แทบจะมีเลย
อะไรพี่
ใช้ปืนกลเพื่อนแล้วใช้ปืนกลแล้วเราจะต้องจะวิ่งป่าเพื่อนเลยคืออะไร
ระเบิด
ไอ้ระเบิดนี่คือระเบิดนี่เพื่อนสามารถหยิบปลาส่วนกลับได้เลย
ใช่ใช่กดจี
ระเบิดควัน
โอ้โห ไปปรับออกเถอะ <laughs> มันไปไม่ได้เลยวะ
เอ้ยไปได้ดิเองตั้งค่าแล้วเองก็ทำไม่ได้เดี๋ยวเพื่อนเลยไม่งั้นเดี๋ยวเองไม่เดี๋ยวมันไม่ได้ท้าทายเลย ระเบิดควัน โอเคควันแค่ระเบิดไป
โอเคครับ
ระเบิด อุ้ย เฮ้ย มันปาระเบิดสูง
ไปลูกจังวะ
มันปาระเบิดสูงขึ้นมาเพื่อนเมื่อกี้ เออจะเผาไปเลย ไอ้นี่เผาเลยเพื่อนเผานี่เลย มันจะบังเกอร์เพื่อนนั่นแหละตายแล้ว
ข้างหลังมา
โอ้ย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 โดนอะไรวะ อ๋อ ไอ้นั่นมันจะเบิดกล่องปืนระเบิด ระเบิดปัดไอ้ติด ติดคน เมย
เต็มหลัง
โอเคเดี๋ยวผมทำนะ
มันมีไอตัวอยู่ด้านบนอ่ะ
นี่ไงต้นไม้
ใช่มันต้องยิงมันก่อน
เอาเป็นไฟเผาเพื่อนจังหวะนี้
มันเผาไม่ถึง เอาไปมึง
ระเบิดควัน มาแล้วระเบิดควัน ระเบิด
อ๋อแล้วปล่อยมันมาได้ไงวะ
ไม่มันวิ่งช้ามาเพื่อน เคตายเพื่อน
รำคาญแล้วมาชาร์จอะไรเนี่ย
เฮ้ยมันยังไม่ตายเพื่อน ซ้ำ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูโดนอะไรวะ
หลัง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 มันอยู่บนหัวแต่บังเกอร์ หลังเข้าเพื่อนหลังเข้าเพื่อน
อะไรนักหนา โอ้ย sorry ระเบิด แทงแม่ง แทงแม่ง แม่ง
ใครได้ไฟเซเปอร์ที
ยิงแล้ว
เดี๋ยวไปนำนะผมนำ เคลียร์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 ระเบิดระเบิด มาเคลียร์มาเคลียร์มาเคลียร์
ทำไปเลย
MG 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 ก็ได้
เอ้ย sniper มึงตายแล้วมึงยิงได้ไงวะ <laughs>
มันมีหลายตัวเพื่อน
กูมีวิธีถอย
ระเบิด ระเบิด
โอ้โห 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 ดงระเบิดจริงๆเลยกูเนี่ย นั่นไงมันอยู่
มีแทปเปอร์ต้นไม้
นู่น โอ้ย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 
เคตายมั้ง
ตายแล้ว sniper แม่งปลาสวน <laughs> เพื่อนมึงเลิกปลาได้ไหมกูขอร้องเอาปลา
ฆ่าศึกเพื่อนกันเหรอฆ่าศึกเพื่อนระเบิดฆ่าศึกเลยเพื่อนจริงจังเมื่อกี้ แต่ว่ารูป
มันมาแล้ว ข้างบนข้างบน เอาคืนไป
เอ้ายิงกับเพื่อนเฉย
ขออย่างหนึ่งนะ พูดเลยนะแม่งจะมาแย่ง cover กูทำไมวะ
โอ้ยมาติดหัวเต้น
แค่มา
นี่เพื่อนฝันร้ายในเป็นเพื่อนเลยคิดว่า
บนยิงดิ โอ้ย เอาเสียงคนยิงวะ
ผมอยากเอาไปจากที่นี่
กันอุ้ย เข้าหัวเลย sniper ตาย
MG เพื่อน MG โอเคผมนำ
2 3เก็บไม่ทันหรอกกูนับ <laughs>
เฮ้ย
4โดนอะไรวะ เฮ้ย
ระเบิดเพื่อนระเบิดระเบิด พื้นที่มันแคบเพื่อน ระเบิดมันก็ปาทิ้งไปทิ้งมา
อ๋อใช่
แถวนี้แหละ ระเบิด
ไป ลุยเลย
โอเคเคลียร์เฮ้ยไม่เคลียร์ เอ้ย เคลียร์เคลียร์
ระวังระวัง เข้าไปแล้ว
โอ้
กูยิงตูดมัน เอามอร์ฟีนไป ไอ้เป็นมึงแทบจะโดบแล้วนะเพื่อน
ช่วยไม่ได้เพื่อนแต่วันนี้มอร์ฟีนถนัดเพื่อน ข้างนอกก็มันชิบหายเพื่อนเพื่อนเราตายกันเรือเลย นี่ นี่ฐานอเมริกา ว่าฐานโซเวียตเนี่ย
นั่นดิ ตามกูได้ของดีมาว่ะ
ได้มาเพื่อน
ลูกซอง
ระเบิด
โอ้ย อยู่ในห้องนั่นแหละยิงแม่งอื้อ <laughs> Thank you thank you เอา
มันไม่โดนปะ ไม่ได้เพื่อนไอตัวอยู่บนต้นไม้แล้วเอาไฟเผาเพื่อนมันปืนยิงไม่ตายใช่ไหมพี่
กูยิงตายแล้วตายหมดเลย
ปะ มันไม่ได้กูยิงไม่ตายปะ
ก็ไม่เข้าใจเพื่อน
หน้าแดงอีกแล้ว
อะไรมึงล่ะล่วง
สอยมาทีสหาย
แล้วเนี่ย
ขอแม่นๆเพื่อนขอแม่นๆขอแม่นๆยิงมัน นั่นแหละ
ไปละนี่ เอาไปของโปรดมึงอะ เอาคืนไป
เฮ้ยเพื่อนขอบคุณที่แทงให้เมื่อกี้เราซึ้งใจมาก
เอาลูกซองเลย
ผมเรื่องเพื่อน
ไฟเหรอ แป๊บนึงแป๊บนึงโอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ย กูกด B ทำไมมันขึ้นเดินอีกแล้ววะกูเบื่อใช่ไหม โบเกมโอ้ย
โอเคผมยิงได้แล้วตัวหนึ่ง ผมบนต้นไม้
อืม กูล่อปืน สาดหมดแม็กเลยมา ไป
ระเบิดเพื่อน
ระวังกล่องกระสุน สวย โอ้ย
ระเบิดควัน ระเบิดจริง
เต็งต่อในปืนใครวะ โอ้ยเพื่อนมันดันกูออกจากบังเกอร์เลย พวกนี้มันน่ารักจริงๆนะเพื่อนกูเนี่ย อุ้ยแม่งยิงหัวแตกเลย ใจเย็นนะหนุ่ม เฮ้ยโอ้โหไทยครับ <laughs> หัวระเบิดแน่ๆ อุ๊ย
MG ว่ะ
มันก็มีว่ะ
ระเบิดควันก่อนกันนะระเบิดควัน ปาติดหัวเพื่อน
ไอ ตาย
ระเบิดจริง
Heavy grenade ไหมอ่ะ ระเบิดแบบ heavy
เออเฮฟวี่กันอีก
เว้ย อุ๊ยเพื่อนหัวแตกตอนหลังมึงเลย
ช่างแม่ง อืม
ระวัง
คิดว่าเมื่อกี้มึงแทงเป็นคนเดียวเหรอ
มันใส่ได้เพราะกูคนเอเชีย
เออกูก็จะเชียร์ไม่ทำเลย
<laughs> กูเกลียดระเบิดไว้ มันใส่ได้เพราะกูคนเอเชียจำไว้ เฮ้ยปลาลั่นใช่ไหม กูขอโทษ
ระเบิดระเบิดเพียบ
เฮีย โอ้ยโอ้ โอ้โห
ผมจะกลับบ้านผมไม่อยากอยู่นี่แล้วผมกลัว
ไอ้กูตายเยอะนะ
ระเบิด โอเคป้อมปืนที่เคลียร์เพื่อน
จริงจบ
ไอ้บังเกอร์ที่เคลียร์เพื่อน
ช็อต เฮ้ยอย่า ดิ
ไม่เพื่อนแข็งใจไว้ มันตายแล้ว
อะไร sniper เข้าหัวเอา โอ้ย โอ้ติดเพื่อนแม่งเกลียดแม่งที่ผ่านเลยวิ่งมาบังเนี่ย
ไปไปไปเบิดควันเพื่อน
มาแล้ว
ไม่นะพลทหาร เคลียร์ไว้เคลียร์เคลียร์
ปืน เฮ้ย sorry นะครับ
เออมี
ทำอะไรไม่ได้เพื่อนรอแป๊บนึง กูหน้าแดง
เยอะดาวเยอะ
ใครปล่อยมันหลุดวะ มึงเป็นอะไรฮะอยากขาหลุดหรือไง แล้ววิ่งเข้าไปข้างในด่วนเลย ในนี้ไม่มีไรกูแค่มาเก็บปืน ไประวังนะโดด้าน่ะ
ข้างในบึ้มเลยเพื่อนมาเปิดสักดูดิวะ มันมี MG ไง
เอาดิ ก็มีไอ้สัตว์ ข้างบนข้างบน
ข้างในแม่งบึ้มเลยเพื่อน เดี๋ยวเก็บตัวปืนปืนกันหนึ่ง
แป๊บเดียวไปเลย หัวระเบิดไอ้สัตว์เอ้ย ลุกขึ้นมา
อือหือไม่น่าวิ่งเข้าแอร์บังเกอร์ก็โดนระเบิดเต็มเลย
โอ้ย ไปเร็วกูได้ยินเสียงมอท่า มันใส่ MG เหรอ มึงทำอะไร
พี่แกเขาเรียกเขาคุยมันเลย
ผ่านสักที
งานดีมากประธาน